นี่ไงไอตัวนี้ที่มันบอกว่าดื้อมันน่ารักตรงไหนมันดื้อจะตายมันจะโดนฝ่ามืออรหันเปียกเปียกรู้เนี่ย
ไอ้ตัวนี้เหรอที่เขาบอกว่ามันดื้อ
ใช่
ไหนดูดิ ไอ้ตัวนี้เหรอ
เนี่ยมันเล่นเนี่ยมันเล่นแป้งด้วยเนี่ย
เออมันดื้อเหรอมันดื้อมากเหรอไอ้ตัวเนี้ย
เนี่ยมันอมของด้วยเนี่ย
<laughs> มันดื้อเหรอ
อันนี้มันก็ซื้อ
เหรอ
อันนี้มันก็ซื้ออันนี้มันก็ซื้อมันซื้อหมดเลย
เหรอ ทำไมอ่ะ เพราะว่าอะไรอ่ะ
มันดื้อ
<laughs>
อันนี้มันก็ชวนพี่ซื้อ
เหรอ เอาไปเชิญพี่เขาซื้อทำไม แล้วใครทาแป้งให้เนี่ย หืม ฟังสิเวลาคนพูดอ่ะฟัง พูดด้วยแล้วไม่คุยด้วยอีกเอา จะคุยไม่คุย <laughs> โอ้แล้วไม่โยนของใส่เอาไป ฟังไหมฟังไหมป้าป้าพูดนี่ฟัง ไม่ตั้งใจอีก ดูดิดูดิเขาดูคลิปกันอยู่นี่ดูดิ ไม่ฟัง ไม่ฟังเหรอ ดื้อเหรอเราน่ะ <laughs> ยิ้มก่อน นี่ บอกอะไรไม่เคยฟังนะเราอ่ะ <laughs> อืม อันนี้มันคืออะไร ไหนสวัสดีก่อน เนี่ย พูดไม่รู้เรื่องอีกพูดไม่รู้เรื่องอีกอันนี้มันคืออะไรเนี่ยในอาโหลเทสสิอ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยคุณคือนักร้องเสียงเพี้ยน <laughs> เอา เอาเสยเสย รู้ไหมเนี่ยมาถ่ายคลิปนี่รู้ไหมเนี่ยมันไม่ให้เข้าปากเนี่ย <laughs> เอาเอาไปไปโวยวายพี่เขาอีกเอา <laughs> เอาโอ้กระต่าย กระต่ายเพื่อนรักไปแล้วไปแล้ว